สำหรับการผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะคะ หรือที่เรียกว่า MIS หรือ Minimal Invasive Surgery นะคะ เป็นการใช้กล้องผ่านทางหน้าท้องค่ะ เพื่อที่จะไปตรวจวินิจฉัย แล้วก็รักษาโรคทางนรีเวชนั่นเองค่ะ ดังนั้นก็จะมีข้อแตกต่างกับการผ่าตัดธรรมดาเนี่ยหลายอย่างนะคะ การผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปวินิจฉัยได้ตรงจุด แล้วก็เห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ บางครั้งเนี่ยการวินิจฉัยด้วยวิธีอื่นๆเนี่ยมีข้อจำกัดค่ะ ทั้งเรื่องการตรวจร่างกาย หรือการใช้ CT สแกนหรือ MRI เข้ามาช่วยแล้วไม่สามารถวินิจฉัยได้นะคะ การผ่าตัดแบบ2กล้องเนี่ยเป็นการผ่าตัดโดยใช้กล้องขนาดเล็ก ดังนั้นแผลก็จะมีขนาดเล็กนะคะ ระยะเวลาการนอนโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ ก็จะสั้นประมาณ 1-2 วันเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องแผลผ่าตัดที่เย็บนะคะ ก็จะเป็นไหมละลาย ไม่จำเป็นต้องมาตัดไหมหรือว่าทำแผลค่ะ